ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อ พบเจอยิ่งทำให้มี ตัวเราคือทศกัณฐ์รักราช แต่ทศกัณฐ์ถึงแม้จะเป็นพญายักษ์แต่ก็ยังมีหัวใจเอาไว้เจ็บเอาไว้รักไม่อยากให้เธอได้รู้ถึงแม้ว่าเธอไม่สนใจฉันมีอะไร
ขอเสียงปรบมือดังให้กับ Opening Show ชุดพิเศษของ
น็อต TKS 01 ครับ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ
หนุ่มหน้ามน ที่ได้มีดีแค่หน้าตา สุดยอดครับ
ความไม่ได้วัดกันที่ขนาดของตัวเขาวัดกันที่ลีลา
สวัสดีครับแพทริก The Knot TKS 06 นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะตัวเล็ก สเปคคนไทย แต่ผมมาไซส์ฝรั่งนะครับ
เอิญ The Knot TKS 07 จังหวะชีวิตมันเป็นยังไงก่อนใส่ได้แน่วะนะ
ฟิกเกอร์ The Knot TKS 09 เวลาที่ดีที่สุด คือเวลาที่มีเงินครับ
สวัสดีครับก้อง The Knot TKS 10 ชีวิตยังไม่สิ้นแต่ไม่ดิ้นตลอดลาย
สวัสดีครับ ไตเติ้ล The Knot TKS 11
แช็ค TKS 12 ประทับจิต ประทับใจ ประทับไว้ที่ The Knot
สวัสดีครับดิจิ The Knot TKS 16 ถึงตัวผมจะเล็ก แต่ผมเด็ด
สวัสดีครับ ผมแปะ The Knot TKS 17 หน้าผมอาจจะดูไทยนะครับ แต่ผมใหญ่กว่าฝรั่งคนก่อนหน้าแน่นอน
ชายโย The Knot TKS 18 เผลอเก่ง เผลอบ่อย เผลออ่อยอีกแล้ว
ฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆต้องจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่กู้โอ้แม่
มีตายตามไม่แฟ
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้พี่แฟก
ปล่อย
ไม่ ไม่
นะ
เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ ให้เราเธอ แม้ฝุ่นหรือเท่าธุลีจะร่วงโรย ทับถม
No, I can't forget this evening or your face as the story goes. You always smile, but your eyes show. No, I can't.
ความมุ่งมั่น ก็คือค่อนข้างภาคภูมิใจมากๆ
เกือบเกือบเดือนนะฮะที่ไม่ได้มาเจอกับน้องๆนะครับแต่ว่าก็จะต้องเจออะไรอีกมากมายนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับขอบคุณพี่ปั้นครับ มาต่อกัน
Seen it in your heart. I know it's in your soul.
TKS 01ปึ้งปัง
I know it's in your soul.
ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณแม่แล้วก็เพื่อนแล้วก็พี่มากๆเลยนะครับ
The Knot Thailand ก็เหมือนโรงเรียนสำหรับผมครับ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาเรียนรู้ ได้พัฒนาศักยภาพ แล้วก็
ก่อนวันออดิชั่นนะครับ
คือครอบครัว The Knot คือโอกาส โอกาสที่ทำให้ผมทำในสิ่งที่ผมอยากทำโอกาสที่ทำให้ผมได้พัฒนาตัวเอง และ
แน่นอน ตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น3เวที The Knot เป็นที่รู้จักมากขึ้นในการประกวดเวทีผู้ชายไม่แพ้เวทีอื่นและที่สำคัญ
นะครับ แต่พอมาเวทีนี้รู้สึกว่าผมเดินแบบเก่งขึ้น แล้วก็แสดงเก่งขึ้นนะครับ อยากจะขอบคุณ
ครอบครัวเพื่อนสนิท แล้วก็ครอบครัว The Knot ครับ ขอบคุณครับ
บ้านนี้คอยสั่งสอน มีทั้งดุทั้งด่า ทั้งชมเชย เพื่อให้ลูกทุกคนเติบโต และเข้มแข็ง
ทุกคนเคยท้อ เคยหมดไฟกันไหมครับ ผมก็เคย
The Knot สำหรับไตเติ้ลนะครับ คือศรัทธาครับ ผมศรัทธาในตัวแม่น็อต ผมศรัทธาในองค์กร เพราะผมเชื่อว่า
The Knot ทุกซีซั่นนะครับ ผมมีความฝันว่าผมสักวันผมจะต้องมีนามสกุล The Knot ไว้ใช้
ผมจะเขินอายไปบ้างหรือว่าไง แต่ว่าผมก็อยากเล่นซีรีส์ครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ขอบคุณเวที The Knot เวที The Knot คือครอบครัวที่อบอุ่น ทำให้คิวมี
ขอบคุณเวที The Knot นะครับผมที่ทำให้คนที่ไม่เคยมั่นใจในตัวเองนะครับได้มี
สอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้สาวสำรอยผู้รู้จักปีเตอร์ The Knot บัดเดียวมาเบิ่งความฮอตปาเตอร์ The Knot กับร้อยหลี ผมเคยผิดหวังและเสียใจจากเวทีประกวดมา
แป๊บนึงนะครับ The Knot สำหรับผมเปรียบเสมือนประกายแสงของคำที่เรียกว่าโอกาส
แล้วก็ มาจนถึงวันนี้วัน final เนี่ยครับเราเห็นตั้งแต่
จริง คุณจะปฏิเสธหรือยินดีแสดงด้วยตนเองครับทวนนะฮะ ถ้าคุณต้องเข้าฉากเลิฟซีนในละครซีรีส์วายเลิฟซีนอย่างถึงพริกถึงขิง มีการจูบจริงนัวจริง คุณจะปฏิเสธหรือยินดีแสดงด้วยตนเองครับ เชิญครับ
ผมก็จะยินดีนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องแสดงทุกบททุกเรื่องได้นะครับ แล้วผมก็จะเล่นให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าการเป็นนักแสดงคือเป็นการที่แบบ เราไม่ได้คิดอะไรมากเราแบบทำตามที่พูดนะครับ ครับผม อันนี้คือนักแสดงนะครับ
ขอบคุณแพทริกครับ แพทริก คำถามค่อนข้างยาวนะฮะ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟัง2รอบนะครับ คุณจะเลือกสถานที่ในการบอกรักกับแฟน LGBTQ+ คนล่าสุดนี้เป็นสถานที่ใด เพื่อให้ประสบผลสำเร็จจากการบอกรักครั้งนี้ เพราะอะไร สำหรับสถานที่นะครับ 1. ทะเล 2. ร้านอาหารสุดหรูบน rooftop bar 3. ห้องนอนสุดโรแมนติก 4. สวนสาธารณะอันรื่นรมอันร่มรื่นนะครับ แล้วก็ 5 วัดครับ ทวนคำถามนะครับ คุณจะเลือกสถานที่ในการบอกรักครับ
ผมขอเลือกร้านอาหารที่ rooftop bar เพราะว่าถ้าแฟนผมเป็นผู้หญิง ผมก็จะเลือกพาไปที่นี่ครับ แต่ในที่นี้แฟนผมเป็น LGBTQ ผมก็จะเลือกพาไปที่นี่เหมือนกัน เพราะผมจะไม่เลือกปฏิบัติว่าเขาเป็นเพศใดครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือคำตอบของ TKS 09 ที่โลก2ใบแล้วเกิดเหตุรถไฟชนกัน ถ้าหากต้องเลือกคุณจะเลือกข้อใด 1. คนรักของคุณที่กำลังทะเลาะกัน 2. กิ๊กของคุณที่ถูกใจตรงใจคุณ 3. ไม่เลือกใครเลย จงอธิบายว่าเพราะเหตุใดถึงเลือกแบบนี้ครับ เชิญครับ
ผมคงตอบอะไรให้ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมตอบมันก็เหมือนกับว่าผมเห็นด้วยกับการที่เรามีข่มเหงแล้วมันถูก ซึ่งมันผิดครับ คือผมเจอเรื่องนี้มากับตัวคือผมเข้าใจมากๆเลยว่า ความรู้สึกของการที่โดนกระทำอะครับ มันรู้สึกยังไงขอบคุณครับ
นี่คือคำตอบของ TKS 10 ก้องนะฮะ ไปต่อกันที่ TKS 11 คำถามของไตเติ้ลคือ เมื่อคุณต้องเข้าฉาก kiss scene หรือฉากจูบอย่างดูดื่มกับเพื่อน
นะครับผมจะเลือกบอกเขาตรงๆแต่เป็นการกระซิบบอกครับเพราะว่าการมีกลิ่นปากเนี่ยมันทำให้เขาขาดความมั่นใจโดยที่เขาไม่รู้ตัวผมเป็นเพื่อนที่ดีผมจะแนะนำเขาและผมจะเล่นบทนั้นต่อไปครับขอบคุณครับ
ครั้งที่แม่บอกว่าการเป็น The Knot ต้องมี power มี inner และมี character ผมมี character ที่ชัด เพราะว่าแม่อ้วนเคยบอกว่าผมสลัดคราบบ้านนอกไม่ได้ ส่วนชาโยเขามีทั้ง character และ inner ทุกครั้ง ผมก็เลยคิดว่าสองคนในเวทีนี้จะได้จับมือกันคือผมและชาโยครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับไปต่อกันที่ครั้งนะครับ มีเสียงระเบิดที่ปีกของเครื่องบิน ขณะที่คุณกำลังเดินทางไปบนอากาศ แต่เสื้อชูชีพมีเพียง3ตัวเท่านั้น คุณจะเลือกให้ใครได้รับเสื้อชูชีพ และรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ สำหรับบุคคลต่างๆมี 1 ตัวคุณเอง 2 คนรักของคุณ 3 พ่อตา 4 พระสงฆ์ 5 สุนัขตำรวจครับ
อย่างแรกนะครับผมจะเลือกช่วยตัวเองก่อนครับ
แล้วก็ ผมจะช่วยพระครับ แล้วก็ ภรรยาของผม ส่วนน้องหมาเขาเป็นสุนัขตำรวจเขาอาจจะช่วยคุณตำรวจได้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
คำถามของอิจินะครับ ขนมไทยที่คุณชื่นชอบที่สุดคืออะไร และคุณจะเลือกขนมไทยชนิดไหน ไปโชว์ให้กับชาวต่างประเทศได้รับประทานครับ ทวนนะครับ ขนมไทยที่คุณชื่นชอบที่สุดคืออะไร และถ้าเกิดต้องเลือกคุณจะเลือกขนมไทยชนิดไหน ไปโชว์ให้กับชาวต่างประเทศได้รับประทานครับ
เลยนะครับ
ขนมไทยครับ หนึ่งชนิดครับ และถ้าเกิดต้องเลือก ไปทำให้คนต่างชาติดูจะเลือกขนมอะไรครับ
ทองหยิบทองหยอดก็ได้ครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันมีมาแต่ช้านานของไทยแล้วครับ แล้วก็มันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยครับ ด้วยรูปร่างของมัน แล้วก็อร่อยครับฝรั่งติดใจแน่นอน
นี่คือคำตอบของ TKS 15 EG ครับ คนสุดท้ายเลยนะฮะ เหลือ2ซองครับ เลือกมา1คำถามครับ คำถามของชายโยคือ คุณจะเลือกเพื่อนผู้เข้าประกวดท่านใด ที่จะต้องแสดงฉากเลิฟซีนกันอย่างดุเดือดดูดดื่ม และสุดวาบหวิวกับคุณ เพราะเหตุใด เพราะอะไรนะคุณจะเลือกเพื่อนผู้เข้าประกวดท่านใด ที่จะต้องแสดงฉากเลิฟซีนกันอย่างดุเดือดดูดดื่ม และสุดวาบหวิวกับคุณ เพราะอะไรครับ เชิญครับ
ครับ ก็ขอเลือกเป็นน้องเอิญครับ เพราะว่าเขาดูน่ารักน่าทะนุถนอมนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่ได้ทำงานด้วยกันเวลามีภาพออกไปหลาย ๆ คนคิดว่าเหมาะสมนะครับ แล้วถ้าได้ร่วมฉากเลิฟซีนหรือดูดื่มจริงผมคงมองเขาเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆที่น่าทะนุถนอมรักเขาครับ